สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำสไลม์กัน วันนี้เราได้ผสมกันไว้แล้วนะครับ แบบเราผสมไว้แล้วล่วงหน้า ก็คือส่วนน้ำยาก่อน น้ำยาคือโลชั่น แป้ง บีไนท์ แล้วก็โฟมล้างหน้า แล้วก็ผงซักฟอกนะครับ ส่วน แล้วก็แบบ แล้วก็ไป แล้วก็คนครับ เราก็ผสมกันไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะครับ นี่คือน้ำยาทำสไลม์นะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายให้ดู มาดูในส่วนของตัวสไลม์กันเลยนะครับ ขั้นแรกให้ใส่กาว ใส่สี แล้วก็คน จากนั้นเราก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ไป นี่นะครับ จากนั้นเราก็คน จะสังเกตว่ามันเริ่มเป็นก้อน เราใส่ผงซักฟอกนิดเดียวมันก็เลยยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ มันเริ่มเหนียวนะครับ แล้วก็ใส่น้ำยาเพิ่มอีก แล้วก็ใส่จนกว่าจะเป็น จริงๆใส่น้ำยาแค่นี้ก็เป็นก้อนแล้ว แต่เราใส่ผงซักฟอกน้อยนะครับ เราก็เลยแก้ด้วยการใส่วีไนเข้าไป นี่ฮะ ก็จะเป็นก้อนแล้วนะฮะ แล้วก็ไปดูตอนเสร็จกันเลย สำหรับตอนนี้สไลม์ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ นิ้วมันจะนุ่มๆเนียนๆ น้ำยานี่ต้องใช้ ใช้ อืม ผงซักฟอกเยอะหน่อยนะครับ มันก็จะเป็นก้อน แต่เราใช้ผงซักฟอกน้อย มันก็เลยเป็นได้แค่เนี้ย นี่นะครับ ใครอยากให้ทำสไลม์อะไรอีกก็คอมเมนต์มา แต่แล้วเราจะมีเรื่องมาบอกนะครับ ถ้าเรายี่สิบเอ๊ะคนมีคนติดตาม ยี่สิบ คนเมื่อไหร่ จะสอนทำสไลม์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ